ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆมื้อนี้มีเมนูทอดมันหมูสูตรโบราณมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ของครูลี Channel ค่ะ Channel นะคะ ทอดมันหมูก็มีวัสดุประมาณนี้นะคะก็มี1หมูนะคะหมู1กิโลกรัมก็คือ 1,000 นะคะ แล้วก็มีมะพร้าว500กรัมก็คือครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆค่ะคนที่ทำทอดมันจะต้องมีถุงมือสวมนะคะ แล้วก็วางหมูลงไปในกะละมังนะคะ จากนั้นใส่มะพร้าวลงไป500กรัมก็คือครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆค่ะมาเด้อค่ะ มากินทอดมันหมูสูตรโบราณบ้านๆของครูลี Channel เด้อค่ะจากนั้นก็คั่นเข้าไปค่ะ หมูกับบักพร้าวคั่นให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โคเล่โคเล่ม้วนๆเข้าไปเลยนะคะ นวดไปนวดไปให้มันเหนียว คือนวดทอดมันปลาสูตรเดียวกันเลยค่ะเด้อบ่ต่างกันนะคะ เมื่อนวดเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วนะคะ จากนั้นใส่พริกแกงไปค่ะ1ขีดค่ะนะคะพริกแกงแล้วก็เพิ่มนะคะ เพิ่มแป้งโกกิแป้งกรอบนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆค่ะ3หรือ4ช้อนขึ้นอยู่เฮาพอใจสิใส่ส่ำใดก็ใส่ไปเลยเด้อเพื่อนๆค่ะ จากนั้นก็มือหนึ่งก็จับกะละมังไว้แล้วก็นวดค่ะ ถ้าหากว่าบ่นวดก็เอาครกกับสากมาตำให้เข้ากันก็ได้ค่ะ เนื้อจะได้เหนียวหนึบเหนียวหนึบเหนียวหนึบ เพิ่มความรสชาติอร่อยเมื่อนวดเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเฮามาเฮ็ดหยังต่อเด้อตามมาเบิ่งเด้อค่ะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ครูลี Channel นำเสนอเมนูทอดมันสูตรโบราณจากคุณยายทองริ้วนะคะ วันนี้เอามาแชร์เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกระบวนการขั้นตอนการทำแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะคะ เมื่อคั่นเป็นเนื้อเดียวกันแล้วพี่น้องฮู้บ่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อมาเด้อพอคั่นแล้วนะคะเนาะเฮาก็ใส่ไข่เข้าไป3ฟองค่ะ จะใส่4ฟองก็ได้ขึ้นอยู่ที่เราพอใจนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวขึ้นอยู่ที่ความพอใจ เพิ่มความอร่อยทำให้หอมนะคะ แล้วทำให้เนื้อหมูกับเนื้อมะพร้าวและเนื้อไข่ แล้วก็แป้งเกาะติดกันนะคะ รวมทั้งพริกแกงด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะอร่อยยั่วๆน้ำลายไปด้วยกันนะคะ จากนั้นก็ผสมเครื่องนี่ก็คือน้ำปลาค่ะเพื่อนค่ะน้ำปลาอย่างดีนะคะ หมู1กิโลใส่น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆค่ะ จากนั้นก็เพิ่มรสดีค่ะรสดีนะคะรสดีไปครึ่งช้อนชานะคะ เรามีช้อนชาตวงหรือจะ1ช้อนชาก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ไปได้เต็มที่นะคะ ให้อร่อยให้ยั่วๆน้ำลายกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลหล่อหางกล้วยไป นี่ก็ช้อนที่1นะคะ ช้อนที่2แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะคลุกเคล้าเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เข้ากันเลยนวดให้เข้าไป นวดให้เนื้อมันเข้ากันเหนียวหนึบนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การปั้น เติมน้ำมันพืชเข้าไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดมือนะคะ เพื่อนๆคะเติมน้ำมันพืชลงไป2ช้อนโต๊ะจะได้ไม่ติดมือของเรานะคะ เอาละค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ในขณะนั้นเราก็ไปพักเข้าตู้เย็นทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จากนั้นเราก็มาปั้นนะคะ แต่เวลาปั้นต้องสวมอีกถุงมือนะ ถุงมืออีกข้างหนึ่ง เพื่อเน้นถูกหลักอนามัย อร่อยอร่อยไปด้วยกัน ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ คู่กับแจ่วบอง หรือว่าแจ่วปลาร้าอีสานบ้านเฮา แซ่บๆขอบอกเลยค่ะ ทอดมันสูตรโบราณนี้นะคะ เมื่อเนื้อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาทดลองปั้นเพื่อจะชิมรสชาตินะคะ เมื่อปั้นชิมเอาไปทอดดูว่ารสชาติกลมกล่อมหรือไม่ ถ้าหากกลมกล่อมแล้วก็พักทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยมา ปั้นนะคะ ปั้นแล้วก็ทอดได้เลย เพราะว่าหมูของเรานั้นอยู่ในความเย็นเนื้อก็แน่นขึ้นจากการนวดแป้ง นวดมะพร้าวนวดหมู นวดพริกแกง นวดไข่ เป็นเนื้อเดียวกันเอาอีกรอบนึงก็ได้เพื่อให้เกิดความแม่นยำนะคะ เราก็นวดไปจนเนื้อเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เตรียมทุบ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 ไปนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วจากนั้นเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะเพื่อนๆค่ะเตรียมตัวที่จะทอดนะคะก็ปั้นด้วยสองมือก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ เน้นความสะอาดเน้นถูกหลักอนามัยนะคะ น้ำมันก็ใส่ประมาณนี้นะคะ จับแป้งขึ้นมาจับหมูขึ้นมาปั้น ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็แบะลงไปแบนๆนะคะ กดให้แน่นๆ แล้วก็ทอดลงไปนะคะนี่คือกระบวนการของการทอดนะคะ ไม่ยากง่ายๆนิดเดียว ทอดมันแบบบ้านๆสูตรโบราณคุณยายเจ้าค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเตานะคะ จวนสุกแล้วค่ะ จวนสุกแล้วค่ะ จวนที่จะได้ชิมแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟนะคะ เตรียมเสิร์ฟนะคะ หลังจากชิมแล้วรสชาติอร่อยอร่อย ตักใส่จานก็เตรียมเสิร์ฟชิมได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ใส่กระชอนเพื่อให้น้ำมันสะเด็ดออกไปนะคะ แล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ กินคู่กับข้าวเหนียวกับแจ่วร้อนๆนะ หรือว่าข้าวสวยก็ได้นะคะ ให้อร่อยอร่อย ให้มีความสุขในการกินนะคะนี่ก็ได้มาแล้วตักขึ้นมาพักไว้ เดี๋ยวมันก็จะสุกนะคะ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วความร้อนก็ปั้นใส่จานไว้นะคะ นี่เป็นจานสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ทอดเก่งมากเลย หมูกิโลเดียวนะคะ หมูกิโลเดียวมะพร้าวครึ่งกิโลนะคะไข่ไก่3ฟองนี่แหละค่ะ พักทิ้งไว้ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ